อาจารย์โจครับคริสเตียนเราควรรับมืออย่างไรเมื่อเราสูญเสียคนที่เรารักครับ
ผมคิดว่าเป็นคำถามที่สำคัญแล้วก็ใกล้ตัวมากนะครับ เพราะว่าเราทุกคนเนี่ย ไม่ช้าก็เร็ว ทุกคนจะต้องประสบพบเจอกับการสูญเสีย คนที่เรารัก อย่างเช่นตัวผมเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้นะฮะวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ผมก็ได้สูญเสียคุณพ่อที่ผม เคารพรักนะฮะในวัย หกสิบแปด ปี วันนี้ก็คือวันที่เราอัดวิดีโอนี้นะครับก็ครบ สาม สัปดาห์ พอดี เพราะฉะนั้นเวลาคริสเตียนเจอกับการสูญเสียเนี่ยแต่ละคน รับมือไม่เหมือนกัน วันนี้ตลอด สาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ประสบพบเจอ รับมือแล้วก็จัดการกับความรู้สึก อารมณ์หลายๆอย่างที่ถาโถมเข้ามาหลังจากที่สูญเสียคุณพ่อ ผมก็เลยอยากจะมาแบ่งปัน สักสี่อย่างนะฮะที่เป็นประโยชน์สำหรับผม แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนในการรับมือเวลาที่เราสูญเสียคนที่เรารักนะฮะ อย่างแรกนะฮะผมอยากจะหนุนใจว่าให้เราให้เวลากับการ โศกเศร้าแล้วก็ไว้ทุกข์ในการจากไปของคนที่เรารักนะฮะ เวลาคนคนหนึ่งสูญเสียคนที่เรารักเนี่ยสิ่งที่คนพยายามจะทำก็คือห้ามใจไม่ให้ร้องไห้พยายามเดินหน้าต่อไปพยายามไม่นึกถึงคนที่เสียไปแต่ผมคิดว่าเป็นวิธีที่ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะเพราะผมเชื่อว่าพระคัมภีร์ในปัญญาจารย์บอกว่ามันมีเวลาสำหรับทุกสิ่งอย่างเพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะหนุนใจว่าให้เราใช้เวลาในการคิดถึงคนคนนั้นให้เราร้องไห้เต็มที่ให้เราใช้เวลาในการคิดถึงคนคนนั้นโดยที่ไม่ต้องมีความรู้สึกว่าเราต้องจัดการอารมณ์ยังไงเพราะว่าเวลาเราสูญเสียคนที่เรารักเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็ต้องโศกเศร้าเป็นธรรมดานะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ผมจะหนุนใจก็คือโศกเศร้าให้เต็มที่ครับ ร้องไห้ให้เต็มที่แล้วก็ใช้เวลานึกถึงความทรงจำเหล่านั้น แต่ละคนอาจจะใช้เวลาไม่เหมือนกันบางคนอาจจะโศกเศร้านานแต่ว่าสิ่งที่จำเป็นก็คือความโศกเศร้าจะต้องเกิดขึ้น อย่างที่สองที่ผมอยากจะหนุนใจแล้วก็แนะนำเนี่ยซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับผมด้วยก็คือให้เราเนี่ย ย้ำเตือนความจริงจากพระคัมภีร์ให้กับตัวเรานะหรือว่าเทศนาข่าวประเสริฐให้กับตัวเราในนี้เนี่ยอาจจะรวมถึงการอ่านพระคำที่จะหนุนใจเราอาจจะนึกถึงข่าวประเสริฐของไม้กางเขนที่พระองค์ทรงทำให้กับเราอย่างเช่น ถ้าคนที่เรารักเป็นคริสเตียนเนี่ยก็มันเป็น ความจริงที่ยิ่งใหญ่มากว่าเวลาผู้เชื่อเสียชีวิตเนี่ยคนคนนั้นก็จะไปอยู่กับพระเจ้า แม้ว่าเราจะโศกเศร้าจะเสียใจแต่ว่าท่านเปาโลบอกว่าเราไม่ได้โศกเศร้าเหมือนกับคนที่ไม่มีความหวัง เพราะว่าคนที่จากโลกนี้ไปที่เป็นผู้เชื่อเนี่ยเราเชื่อว่าเขาไปอยู่กับพระเจ้าตลอดไปแล้วถ้าเราคิดดูดีๆเนี่ย หนทางเดียวนะฮะ ที่คนคนหนึ่งจะไปอยู่กับพระเจ้าได้นะฮะก็คือ ผ่านทางความตายเว้นแต่ว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาเพราะฉะนั้น ในขณะที่เราโศกเศร้าก็ขอให้เราย้ำเตือนข่าวประเสริฐให้กับตัวเราว่า คนที่ตายไปนั้นเขาไปอยู่ที่ไหน คนที่เชื่อในพระเจ้านั้นมีความหวังอะไรหลังจากความตายโศกเศร้าเต็มที่ร้องไห้เต็มที่แต่ในขณะเดียวกันก็ย้ำเตือนข่าวประเสริฐให้กับเราความจริงที่พระคัมภีร์สอนให้กับเรา อย่างถัดมาเนี่ยที่ผมอยากจะหนุนใจก็คือพูดคุยกับ คนรอบข้างอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะอาจจะทุกคนไม่ไม่ได้เป็นประโยชน์แต่ว่าจะพูดคุยกับ ถ้ามีสามีก็คุยกับสามีอาจจะเป็นภรรยาหรือว่าจะเป็นลูกหรือว่าจะเป็นพี่น้องคริสเตียนในคริสตจักรที่พี่น้องคุ้นเคยแล้วก็ไว้วางใจ เพราะว่าการที่เราได้มีโอกาสได้พูดคุยถ่ายทอดถึงสิ่งที่เรารู้ รู้สึกสิ่งที่เราคิดมันก็จะช่วยเราได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นโศกเศร้า ย้ำเตือนข่าวประเสริฐแล้วก็พูดคุยกับคนที่เรารักแล้วก็คนที่เราไว้ใจ อย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะหนุนใจก็คือ อธิษฐานขอกำลังจากพระเจ้า ผมว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคริสเตียนเราในการรับมือเวลาเราสูญเสียคนที่เรารักไปคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าผมไม่รู้ว่าเขารับมือยังไงแต่ว่าสำหรับคริสเตียนเราเราอธิษฐานขอให้พระเจ้าให้กำลังกับเรานี่คือสิ่งที่ผมอธิษฐานมาตลอดสามสัปดาห์ที่ผ่านมาขอพระเจ้าประทานกำลังกับผมให้ให้ฤทธิเดชกับผมให้ผมมีกำลังกายกำลังใจที่จะเดินหน้าต่อไป เพราะฉะนั้นให้เราเข้าหาพระเจ้าขอกำลังจากพระองค์นี่คือสี่อย่างคร่าวๆที่ผมอยากจะแนะนำในการรับมือกับเวลาที่เราสูญเสียคนที่เรารักนะครับแต่ว่าสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะย้ำเตือนแล้วก็หนุนใจทุกคนก็คือพระเจ้าจะไม่ทิ้งให้เราอยู่ในความมืดมนแบบนี้ตลอดไปพระเจ้าจะเยียวยารักษาเราพระเจ้าจะ ปลอบโยนเราพระเจ้าจะให้กำลังกับเราแต่ว่าเวลาของแต่ละคนนั้นอาจจะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะใช้เวลานานบางคนอาจจะใช้เวลาสั้นแต่ไม่ช้าก็เร็วพระเจ้าจะไม่ทิ้งให้ลูกของพระองค์อยู่ในความมืดมนแบบนี้ตลอดไปเพราะฉะนั้นแม้ว่าวันนี้จะดูมืดมนแม้ว่าวันนี้ดูไม่มีความหวังแต่ให้เรามั่นใจได้ว่าพระเจ้าจะไม่ทิ้งเราพระเจ้าจะอยู่กับเราตลอดไป